นะครับนี่เรียบร้อยนะครับนี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับพี่จะมาสอนรับของฟรียกเซิร์ฟกันเลยนะครับย้ำว่าได้รับยกเซิร์ฟนะครับในส่วนกิจกรรมนะครับผมเมษามันศาสตร์ Day นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะครับคลิปนี้เนี่ยวิธีรับโคตรง่ายนะครับพี่จะมาอธิบายแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับหลายคนยังไม่รู้ว่าแลกโทเค็นยังไงนั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรมตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูกันก่อนเลยในส่วน กิจกรรมตรงนี้ Free Fire มันศาสตร์ Day นั่นเองตรงนี้นะนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าแบนเนอร์กิจกรรมนะครับแยกเป็น2ฝั่งก็คือแจกหนักกว่าช้างทั้ง7นั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนรับชุดตัวนี้ฟรีๆเป็นชุดผู้หญิงสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนลาย paint หน้ารูปเหมือนปะแป้งนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นแว่นตากันแดดแล้วก็ชุดตัวละครนะครับฟรีๆนะครับ5เซตเลยนะครับแล้วก็ในส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรม Booyah เด็ดเซต7จระเข้นั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมวันที่12เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงเนาะ ในส่วนการเก็บโทเค็นเนี่ยก็จะมาดูในส่วนตรงนี้นะครับ ลงเล่นนะครับ2021นะครับสงกรานต์นั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนการลงเล่น15นาที30นาที60นาทีนะครับผมแล้วก็120นาที180นาทีแล้วก็จะเก็บโทเค็นตามนี้เลยนะครับก็จะมี ในส่วนเขาบอกไว้นะครับ7วัน login และเล่นนั่นเองแลกไอเทมเท่าช้างนั่นเองนะครับพี่จะพามาดูว่าในส่วนกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับว่ามีอะไรบ้างพี่บอกเลยว่าของแจกเยอะมากนะครับในส่วนเดือน เมษายนเดือนนี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมดีๆเลยนะครับผมในส่วน GM ที่อัปเดตมาเนาะ โอเคนะครับผมเนี่ยเห็นไหมน้องๆหลายคนก็หาที่แลกโทเค็นไม่มีนะครับผมในส่วนหน้านี้นะเพราะว่ากดตรงนี้มันเข้าไปไม่ได้นะเห็นไหม พี่จะมาอธิบายให้ฟังว่ารับยังไงนะครับวันที่เท่าไหร่นะครับมาเราไปดูเลยนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยพี่ขอมาแจกโค้ดก่อนนะครับใครที่ยังไม่ทันโค้ดแล้วก็ไม่รู้ว่าโค้ดนี้ได้ไหมยกเซิร์ฟหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวพี่จะแจกให้ดูเลยนะครับมา โอเคเราไปดูในส่วนโค้ดแรกกันเลยดีกว่านะครับมี3โค้ดด้วยกันนะครับมาโอเคเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูเลยนะครับในส่วนโค้ดแรกไป กดใช้งานรหัสครับผม รอสักครู่นะครับผมสำหรับโค้ดนี้นะครับใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับย้ำว่าใส่ได้ยกเซิร์ฟเนาะอันนี้โค้ดแรกพี่ใส่ไปแล้วนะไม่ต่อโค้ดที่2ครับผมโค้ดที่2นะ น้องๆเอาไปใส่ได้เลยนะครับผมสำหรับโค้ดนี้นะโค้ดที่2ใส่ไปเลยครับผมมาโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่เนาะในส่วนโค้ดอาจจะ rerun อาจจะยังไงล่ะ run ช้านิดนึงนะครับอาจจะ run ช้านิดนึงเพราะว่าคนน่าจะใส่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นโค้ดฟรีจาก GM นะครับใส่ได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับนี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรากดตกลงไปเลยนะครับก็จะเข้าไปในส่วนห้องแต่งตัวเลยนะครับแล้วก็มีโค้ดหนึ่งนะครับเป็นโค้ดท่าทางนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ใส่เนี่ยเอาไปใส่ได้เลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่เนาะแล้วพี่ขอ refresh เลยกันนะครับมันช้านะครับผมโอเคมานะครับใส่ให้ดูเลยนะครับเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ 8N32SV2T นะครับ 82ZC นะครับ LNAV นั่นเองกดใช้งานรหัสไปได้เลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับค่อนข้างช้านิดนึงนะเพราะว่าคนใส่เยอะนั่นเองนะครับเป็นโค้ด ฟรีๆยกเซิร์ฟใส่ได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับย้ำว่าใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับถ้าไม่เชื่อก็น้องๆเอาไปใส่ได้เลยนะครับใส่ได้จริงๆนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับหลายคนยังไม่รู้นะครับผมเป็นโค้ด แจกจากกิจกรรมนะครับ Free Fire 1v1 นะครับที่ GM ดวลกับราชาหล่อเท่นั่นเองแล้วก็อีกหลายคนเลยนะครับเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็นักแข่งนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมน่าจะได้ โอเคพี่ใช้ไปแล้วนะครับผมสำหรับโค้ดนี้นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเราก็ใส่โค้ดไปเรียบร้อยแล้วเรามาดูในส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมรายละเอียดกิจกรรมว่าโทเค็นเนี่ยจะแลกได้วันไหนแลกยังไงนะครับมาเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์จากเพจ Garena Free Fire เลยนะครับเรามาดูในส่วนกิจกรรมแรกกันนะครับในส่วนกิจกรรมแรกนะครับนี่หน้าตาตารางกิจกรรมนะครับก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์วันที่ 5 ถึงวันที่ 9 เมษายนนะครับก็จะเป็นในส่วนการรับโทเค็น login ประจำวันนะครับ7วันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนรับตัวละครฟรีแล้วก็ชุดฟรีๆเนี่ยวันที่ 10 วันเสาร์ที่ 10 เมษายนนะครับผมก็จะมีให้เปิดแลกนะครับดูดิมีของโคตรเยอะเลยนะครับมีทั้งทรงผมมีทั้งป้ายรูปแบนเนอร์มีเสื้อมีกล่องสุ่ม skin ปืนนะมีร่มมี airboard นะครับแล้วก็มี ตามที่พี่บอกเลยนะครับในส่วนวันเสาร์ก็คือแลกได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมแจกหนักกว่าช้างทั้ง 7 นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรม ช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับเรามาดูอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมในส่วน กิจกรรม Booyah เด็ดเซ็ต7จระเข้นั่นเองนะครับเป็นเหมือนกันเป็นการเก็บโทเค็นเหมือนกันเลยวันจันทร์ถึงศุกร์วันที่ 12 ถึงวันที่ 16 เมษายนช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะครับเป็นการเก็บโทเค็นปั๊บพอมาถึงวันเสาร์วันที่ 17 เมษายนนะครับผมก็คือจะรับท่าทางฟรีๆเป็นท่าทางสวัสดีนั่นเองนะครับรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนผึกคิดตั้น skin ปืน ถาวรนะครับ5 skin เลยตามรูปนี้เลยนะครับแล้วก็วันที่ 17 เหมือนกันเวลาเดียวกันก็จะมีในส่วนกิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาหรือตามเพื่อนกลับมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนรับสูงสุด 9 กล่องเลยนะครับเป็นในส่วนเพชร 19,999 เพชรหรือจะเป็นเพชร 30,000 เพชรก็ได้นะครับอันนี้ก็รอลุ้นเอานะครับผมก็ประมาณนี้เห็นไหม นะครับผมได้ทั้งผู้รับและก็ผู้เชิญนั่นเองนะครับได้หมดเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมดีๆสายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ของฟรีอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมเข้ามากดรับกันด้วยนะครับนี่ GM ได้โพสต์ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับก็คือยินดีด้วยยอดคนดูครบตามกำหนดนะครับศึก Free Fire 1v1 นะครับรับไอเทมในกล่องจดหมายได้เลยนะครับอย่าลืมกดไปรับกันด้วยนะครับได้รับเป็นในส่วน ไม้กวาดแม่มดนะครับแล้วก็เป็นกระเป๋านะครับคำสาปแมงมุมนั่นเองนะครับพี่ก็ได้รับที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนี้นะครับนี่พี่รับไปแล้วนะครับหลายคนยังไม่รับก็อย่าลืมเข้ามากดรับกันด้วยนะเห็นไหมนี่ มากดรับกันด้วยนะครับรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับ GM แจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วน เพชรนะครับใครที่อยากได้เหมือนเดิมครับผมถ้าครบ 10,000 เพชรเอ้ยไม่ใช่ถ้าครบ 10,000 วิวนะครับพี่ก็จะ ทิ้งบัตร Garena นะครับไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาสั้นๆนั่นเองนะครับมาสอนรับของฟรีกันยกเซิร์ฟนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม